นานมากแล้วไม่ได้เจอเพื่อนนะคะ ปูเป้ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเพื่อน แล้วก็เพื่อนนะคะ เชิญไป นั่งสังสรรค์กันที่บ้านของเขา นี่ก็เป็นของขวัญที่ปูเป้ได้แพ็คเองนะคะ ไปหาซื้อมาแล้วก็เอาไอเดียซื้อ ของมาแล้วก็มา แพ็คแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะ นำไปเป็นไอเดียก็ยินดีเลยนะคะ และปูเป้ก็จะเขียนการ์ดอวยพร เพราะใกล้จะถึงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้ว ซึ่งเพื่อนบอกว่าได้รับบัตร การ์ด อันแรกในรอบปีนี้นะคะ แกก็ดีใจ เขาจะเป็นน้องปูเป้นะคะ แต่นิสัยคล้ายกันมากถึงแม้จะเป็นคนเบลเยียมฝรั่งนะคะ แต่นิสัยคล้ายๆปูเป้นะคะ คือช่วยเหลือตัวเองแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ทำงานรับผิดชอบ เขาก็สมควรได้รับสิ่งดีๆนะคะ เพราะเขานิสัยดีแล้วก็รักเพื่อนฝูงนะคะ การ์ดใบแรกสำหรับปีนี้ดีใจค่ะ กระโดดดีใจมาก นี่ก็บ่งบอกถึงการเอาใจใส่ บางครั้งของขวัญหรือคำพูดดีๆ ไม่จำเป็นต้อง มีราคาสูงมากไป หรือไม่จำเป็นต้องเพชรนิลจินดา ขอแค่เราได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อกันด้วยความรู้สึกออกมาจากหัวใจและทำกันให้กันด้วยความสุขจะดีกว่านะคะ